การโคจรมาเจอกันระหว่างทีม มะพร้าวแข็ง เจอกับทีมไม่รู้จัก ผู้ตัดสินที่1 teacher ส่วนผู้ตัดสินที่2 teacher เจอกันรถในการหมดแถวตรงทำความเคารพ นะครับในสายนี้ก็สูสีครับมะพร้าว ไม่รู้จักก็ยังไม่แพ้ใครมานะครับ ส่วนมะพร้าวแข็งก็ยังไม่แพ้เหมือนกันครับมาเจอกันครับป .5 เจอป .6 นะครับวันนี้ สูสีครับคู่นี้ ออกได้ทั้ง3นะครับ3ผลการแข่งขันครับแพ้ชนะเสมอนะครับออกได้หมดนะครับอยู่ที่ว่าการจัดตัววันนี้นะครับ จะจัดตัวนะครับผู้เล่นคนใดลงในสนาม นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ
กดหยุดไปแล้วใช่ป่ะเรารีบเริ่มใหม่ใช่ป่ะ
อันนี้ฮะอันนี้ครับเริ่มใหม่แล้ว
โอเค ก็คืออันนี้เป็นอันที่สาม ครับโอเค thank you
เอาละครับพร้อมแล้วนะครับตอนนี้กรรมการที่ประมองครับยกมือ พร้อมครับเจ้าป่าวิ่งเข้าไปปั่นลูกแรกอัดเข้าก่อนครับประเดิมก่อนชิงขึ้นมาอยู่ที่ชักกี้ชักกี้ไหลมาตามช่องเอาไหลมาที่ นะครับชักกี้ไหลเข้ามายิงแล้วครับโอ้โหรองเท้าสุดยอดโอ้โหสุดท้ายเกือบเข้าประตู เข้าไปเป็นเรื่องนะครับตรงนี้บอลมาถึง นะครับ สีเกมเสียงเกมกว้างขึ้นมาครับเจ้าปามาบอลลงไปแล้วครับเอาครับปาไม่ทวนก็โบกไม่ได้ครับปายังติดอยู่ที่หมาย10สวมเชิญเอาแล้วปาได้ไหมบอลยังไม่ถึงเจ้าปาอยู่ที่เจ้าเปานี่ก็โรนัลโดแล้วครับหมายเลข7นี่เขาตั้งใจใส่เลยนะครับเพราะว่าเขาชอบล็อกนะครับ อยู่บ้านเอาแล้วครับนี่ล็อกไปล็อกมาส่งให้ฝั่งตรงข้ามอยู่ที่หมาย10หมาย10ยิงเด็กเจ้าปาเจ้าปาขโมยได้ไหมไม่ได้ครับติดอยู่ที่10นะครับ10ไหลขึ้นมาให้เจ้าเปานะครับโรนัลโดเปาครับมาถึงหมายเลข8หมายเลข8ยิงครับเอาแล้วตีเสมอแล้วครับ 1-1 โอ้โหปล่อยแป๊บเดียวโดนเลยครับเสมอแล้วครับ 1-1 เอาแล้วครับ บอลอยู่ที่เจ้าปาเจ้าปาปั่นอัดเข้าไปเอาแล้วปาได้โอกาสยิงจะยิงไหมปาได้โอกาสยิงไหมปายิงไหมปายิงไหม ยิงไหม โอ้โห มาคืนทันควันเหมือนกันครับ2-1เอาแล้วครับคู่นี้บอกแล้วมันแน่ครับ ไม่ถอยก็ถอยแล้วครับ ไม่ยอมแล้วครับป.5 ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับวันนี้สู้เต็มที่ครับ ลูกกลมๆครับบอลลูกกลมๆครับ ไปแล้วครับไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้เต็มที่นะครับเจ้าปาบอกว่าขอให้ถึงอย่างเดียวครับถึงประตูแน่ครับวันนี้ บอลมาถึงตะวันฉาย นะครับรอเพื่อนแล้วนะครับตอนนี้ บอกว่าป๋าวิ่งเข้าไปเลยเดี๋ยวฉันส่งให้นะครับถึงกองหลังตัวทีเด็ดแล้วนะครับหมายเลข5โยนมาปาล์มได้มงอ้าวมงไม่ได้ครับบอลข้ามบัวนะครับเป็นบอลของมะพร้าวแข็ง ครับมะพร้าวแข็งไหลขึ้นมาให้โรนัลโดเตา โรนัลโดเตาชิงยาวไปควบขี่มอเตอร์ไซค์มาครับเบรกไม่อยู่บอลยังอยู่ครับหมายเลข25ก็ยังบังอยู่ใหญ่กว่าครับยังไงเข้ามาอยู่ที่โรนัลโดเตานะครับเตายังหลอกอยู่ชิงขึ้นมาตัดอยู่ที่ไหลขึ้นมายิงครับผู้สาประตูตัดออกไปเป็นบอลของไม่รู้จัก นะครับไม่รู้จัก อยู่เซเว่นเกครับคว้าขึ้นมาบอลอยู่ที่ปาล์มครับปาล์มไปต่อครับบอลลั่นออกไปครับเป็นบอลของ ไม่รู้จัก ครับไม่รู้จักตั้งป้อมโดยตะวันฉาย นะครับตะวันฉายครับชิปขึ้นไปครับติดโรนัลโดเตาครับบอลไม่นิ่งครับเป็นบอลฝั่งของมะพร้าวแข็ง ส่งบอลมาที่ชักกี้ครับ ชักกี้ก็ยิงดีเหลือเกินครับตอนนี้ นะครับ บอลนิ่งด้วยนะครับยิงให้บอลนิ่งด้วยนะครับ เล่นได้ครับ ครับยิงไกลครับติดอ้าวลอดขาเข้าไปครับปล่อยให้ลอดไปดื้อๆเลยครับตีเสมอแล้วครับ 2-2 ครับกลับมาเร็วครับตอนนี้ โอ้บอกว่าแลกกันคนละหมัดนะครับวันนี้ ครับเป็นบอลของ นะครับ ของไม่รู้จัก โอ้โหตะวันฉายก็ยิงเองนะครับโอ้หนักเหลือเกินครับตอนนี้ นะครับ น้ำหนักตัวนะไม่ยิงหนัก นะครับ ลูกบอลนะครับเก็บได้เอามาคืนด้วยนะครับลูกบอลนะครับ นะครับยัง หายไปอีกหนึ่งลูกนะครับลูกบอลสีส้มนะครับ ฝากเก็บมาให้ด้วยนะครับ เอาวิ่งมาครับไม่รู้ครับเปลี่ยนตัวครับไม่รู้ครับโดนขโมยแย่งนะครับยังวิ่งออกมาทีนี้ไงครับบอลยังยิงอยู่ครับออกไหมวิ่งเข้าไป บอลออกไปแล้ว นะครับ
ถ่ายวิดีโอได้ไหม
นะครับเปลี่ยนตัวให้ถูกด้านด้วยนะครับเราอยู่แดนไหนก็เปลี่ยนตัวให้ถูกด้านด้วยนะครับเล่นแล้วครับตอนนี้ชักกี้ได้บอลหมุนอยู่ยังชิงกันอยู่ครับไหลขึ้นมา บอลยังอยู่ครับ ไหลขึ้นมาอยู่ที่เจฟยังหลอกสเต็ปอยู่ไหลขึ้นเอาแล้วครับได้โอกาสครับพร้อมวิ่งไปสะดุดบอลเกือบล้มครับตรงนี้ยังไงครับหลอกเจ้าเตายังไงครับจะยิงครับยังออกมาไม่ได้ยังต้องเคลียร์ออกมายังไม่ออกมา ออกไหมออกมาแล้ว แต่ครับเกือบโดนไปแล้วครับตอนนี้ก็มะพร้าวแข็งบุกหนักครับมะพร้าวแข็งนี่ก็ แต่ครับเล่นคล่องหลายตัวนะครับเล่นดีๆเยอะนะครับบอลอยู่ที่เจ้าเตาครับ นะครับ เจ้าเตาก็ยังยึกยักยึกยักจบแล้วครับตอนเล่นแล้วปามีชี้มือชี้ไม้เขาเล่นบอลแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวพยายามดูบอลอยู่ที่บอสบอสจะขโมยบอลนะครับทิ้งอยู่บอลยังหลอกอยู่โรนัลโดเตาหลบไปสองหลอกมาสามเตากับขาขโมยไปแล้ววิ่งเข้าหาไปแล้ววิ่งเข้าไปแล้วหายแล้วครับลากันสอง ยังไงโอ้โห เป็นบอลเล่นกับปากประตูของ มะพร้าวแข็ง ไหลขึ้นมาครับเป็นบอลอยู่ที่หมายเลข6ชิงกันอยู่ครับ อยู่ที่ชักกี้ไหลขึ้นมาหมายเลข6บอลลั่นไปเพื่อนไปครับทันไหม บอลออกไปแล้วนิดเดียวนะครับ เกือบทันแล้วนะครับตอนนี้ ยิงนะครับบอลลั่นไหมโอ้โห เป็นบอลของ มะพร้าวแข็ง นะครับบอลโดยเจ้าโรนัลโดเตา ไหลขึ้นมาครับเอาครับบอลมาถึงหมายเลข8หมายเลข8ตั้งป้อมแล้วก็ปั่นเข้าไปครับติดบล็อกพร้อมยังไงก็ยังหาบอลไม่เจอเหมือนเดิมเลยครับงงตอนนี้ยังงงไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ บอลวิ่งผ่านขายเฉียวไปเฉียวมายังหาบอลไม่เจอ นะครับ ก็เป็นบอลของนะครับ เราจะฝากเข้ามาโดยเจ้าบอลมาครับวิ่งมาครับปาบลอยไปแล้วถึงมาถึงอยู่ที่เจ้าพร้อมจะเดะโดนไหมโอ้เดะโดนจนได้ครับตรงนี้ นะครับ แต่เป็นบอลอยู่ที่ออโต้ครับเอานี่เพิ่งหายจากแผลมาญี่ปุ่นกลับไปนะครับเอาปาได้ขโมยปาเดินไปยังไงขโมยได้ไหม โอ้โหครับยังชิงกันอยู่ครับบอลไหลขึ้นมาไปแล้วครับชักกี้กระชากไปแล้วครับหัวไปกับบอลครับคล่องเหลือเกินครับหมดไปครับบอลมาถึงเจ้าพร้อมทำอะไรครับส่งให้โอ้โห สุดยอด นะครับส่งบอลให้ตรงเลย ปาล์มรออยู่ครับแต่ไม่ส่ง ครับบอลมาถึงออโต้ครับออโต้ครับนี่สเต็ปเฟกกระโจนขโมยบอลไปถึงโรนัลโดเตาคืนมาครับไม่เจอครับ นะครับอยู่ตัวเจฟนะครับไหลขึ้นมามาถึงชักกี้ ซัดตูมเดียวติดเน็ตครับบอลโต้ยิงซ้ำโอ้โห เป็นบอลของไม่รู้จักครับบอลยังอยู่ที่ครับชักกี้ได้ยิงครับยังติดบล็อกอยู่ยิงครับแตกอ้าวเซฟไปอีกแล้วครับนี่ครับดูด้วยดูด้วยยิงก็ดูด้วย ยิงใครให้รู้ด้วยครับเซฟไม่ต้องพูดถึงนะ ลูกนี้ไม่ตั้งใจเซฟครับหลับตามันบอลมาโดนตัวเองยิง เป็นบอล corner ของมะพร้าวแข็งครับ หมายเลข9นี่หนักมากครับผมมะพร้าวแข็งนี่ยิงทุกลูกนี่หวังผลเลย เล่นมาตั้งแต่ป .4 นะครับตอนนี้ขึ้นมาป .6 แล้วครับ นะครับอ้าวบอลไหลขึ้นมาครับตรงหน้าตรงตาออโต้ยิงเข้ามาติดเซฟเอาแล้วครับปาได้โต้ครับโรโต้จะเซฟยังไงกระชากไหลแล้วครับยิงไหมปามีไหมครับมีมือไหมไม่มีไหมโอ้โหนิดเดียวครับปามาคนเดียวครับไม่มีใครมาช่วยครับนิดเดียวครับปาบอกว่าอย่างนี้ต้องจะเจอลูกหลายๆลูกครับเป็นลมกีพานะครับบอลนี้ นะครับเป็นบอลของไม่รู้จัก นะครับไม่รู้จักตะวันฉายมองเพื่อนแล้วครับ สเต็ปโยกขึ้นมาให้เจ้าปาล์มบอลไม่ถึงครับตัวนี้ หลอกไหลขึ้นมาบอลมาถึงจังหวะตัว25มาแล้วครับตัวสุดท้ายไม่ถึงหลุดไปแล้วสาบอลนี่ก็เคลียร์ตะวันฉายเดินเข้าหาชักกี้ยิงเรียบร้อย ขึ้นนำ3-2แล้วครับตอนนี้ ขึ้นนำก่อนบ้างแล้วครับ
ทีมมะพร้าวแข็งแล้ว
เปลี่ยนประตูทันทีเหมือนกันนะครับเอามาแล้วครับเซบัสเตียนครับนี่ครับ อย่าให้ได้ลงเล่นได้นะครับวันนี้ การบอกเล่นได้เลยครับ นะครับ อ้าวเราบอกว่าเล่นใหม่ครับผู้สาวตูไม่พร้อมครับ เป็นบอลของไม่รู้จักเล่นใหม่นะครับ เป็นบอลของเจ้าปางเลยครับ ยิงไปครับโอ้โห บอลห่างเหลือเกิน เป็นบอลของมะพร้าวแข็งครับตอนนี้นำอยู่3-2ครับลูกเดียว ศึกษาตัวไหลขึ้นมาให้โรเตอร์เท้าโรเตอร์โดนตัวตีเจ้าปางได้ไหมไม่ได้ครับมวยได้เป็นเรื่องครับตรงระยะนั้นระยะทำการอยู่แล้วครับหรือหมาย6หมาย6ยิงครับเตะเตียนวิ่งเพื่อนไปแล้วครับไม่ยอมครับคนนี้วิ่งขาวิ่งครับขาลุยครับยังไงมาถึงเจ้าบดเจ้าบดยังไงบดยังแย่งอยู่เจ้าเท้าบดเชียร์ไว้บดยังไงไหลมาถึงเจ้าปางไปแล้วครับปางมองไว้ไปแล้วครับไม่ได้ครับไหลขึ้นมาเพื่อนตูเมียครับถึงมาแล้ว เอาแล้วมาถึงบดอยู่กับออโต้นะครับมาถึงเจ้าเจฟเจฟไหลชิงขึ้นมามาถึงชักกี้นะครับชักกี้กันรอตั้งป้อมแล้วครับถ้าตั้งป้อมได้เป็นเรื่องครับตีครับเซฟ นะครับชักกี้นี่ยิงหนักนะ ถ้ามีโอกาสได้โดนแน่นอน เป็นบอลของมะพร้าวแข็งครับ ไหลขึ้นมาชักกี้ยิงอีกแล้วครับโอ้โห ผ่านเสาหนึ่งนะครับเลยเสาสองไม่เข้า
จะเด็ดน้องเนี่ย ใช่ผมไปไว้
ครับเป็นบอลของเซบาสเตียน
เอาเหรอ
เซบาสเตียนนะครับมองเห็นเพื่อนเซบาสเตียนไหลขึ้นมาบอลลงไปแล้วครับมาถึงออโต้ หมดเวลาไปนะครับในครึ่งเวลาแรกครับก็เป็นว่านะครับ มะพร้าวแข็งนำอยู่ลูกเดียวครับ3